สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิม
เราอัดเทปมื้อนี้เจ้าอัดซีดีมื้อนี้เจ้าร้องให้มันถืกเด้อ ออกงานมา 3 เดือนแล้วร้องถืกจักมื้ออยู่
เฮ้ย ใส่เพี้ยนข่อยใส่
ยังมาบ่เห็นเลยแม่ไปใส่บุ
โอ้ย มันหายตัวไวๆ เด้ บอกกันนี่ มันไปใส่ล่ะ หึ มันวับแวบวับแวบไปใส่แล้ว
ประดับ ประดับ ประดับนะ ที่เขาบ่บี้
สองมื้อซ้อนผมว่าติ เออ สวัสดีค่ะ ทำไมไม่เมียบ้าน
กำลังมาฮอดค่ะ
ฮะ
กำลังมาฮอด
ผู้ใดมาฮอด
หนูนี่กำลังมาฮอด
กำลังมาฮอด ก็ยังว่ากัน ก็เลยถามว่าผู้ใดสิมาฮอดใส่ได้เลย คุณยายมาหาไหมวันเนี้ย
มาค่ะ
เออ ไปว่าได้กับมาตัวที
คุณยายจะมา
ไปเล่นบ้านเจ้า
เป็นยังไง โอ้ย ยายผู้เดียว
เออ
เดียวอยู่ แต่ว่าของยายเขาหมากยายเดี๋ยวผมยายเดี๋ยวมัน
บอกว่ามื้อนี้คันบ่ไปนั่งเบิ่งบ่ต้องมา
เออ
ให้ไปนั่งเบิ่ง
เคยบอกได้เป็นบอก เคยบอกได้บอก
อย่างมานอนหลังห้านเดียวนี่
นอนเฝ้ารถเฝ้าหลาน
เออ ธรรมดาล่ะ หลานสาวผู้เดียวเนาะ
บ่เฝ้าบ่ได้ดอก ขี้ดื้อ
อุ้ย บ่มีดอก บอกไปทั่ว
เอ้า พอเสี่ยวข่อยไปใส่วันหนึ่งเสร็จเด้อ พอเสี่ยวข่อยไปใส่วันหนึ่ง ไปถามผู้เขาบ่กิน ถามผู้เขากินใช่ไหม
กินบ่ค่ะ กินกาแฟบ่ สิไปซื้อกาแฟ
กินแล้ว กินแล้ว
มีร้านกาแฟบ่พูดล่ะ
ไอ้ชื่อประจำอยู่แล้ว ในถังไอ้กินประจำอยู่แล้ว ว่ามันสิขาดนี่ ขาดกาแฟที่ชีวิตหาใหม่เลย
โอ้ย แสบหูแสบตา แสบตาหลาย
ใส่แบบนี้
สวัสดีครับ ช่องเบาตุ้ย
ผมมาเจอผู้ใดละบ้าง
ฮะ
นานๆ สิมีโอกาสไปเจอ
เจอลูกสาวข่อยเลย แต่สิมาบอกกับลูกสาวข่อยบ่ได้ว่าไงเด้
อุ้ย พี่ทหารเนี่ย
อ้าว สวัสดีเสยน้องแบม คุณยายหลานสบายดีบ่
โอ้ย เจอแล้ว
โอ้ย สาวแบม
ละเนาะ สาวที่จะเกลียดกันนะจังซี่ล่ะ
โอ้ย
ไอ้โดม ไอ้โดม
นำหาหมอหนึ่งมาฮอดแล้วบัด วับแวบไปเอากล้องเขาเดียวเสียไหมเนาะ มันไปใส่แล้วมันว่ามันสิไปอั่น ไล่อยู่หน้าวัด นำหามันก่อน ย่างเข้ามาทางในวัดกันพี่น้องมาทางหน้าวัด โอ้ยข่อยคือตาฟางแต่บัดนี้ ตาฝ้าตาฟางแท้ อะไรครับวัดหนองคู โรงเรียนบ้านจันหนองคูครับ ทางเขาทางนี้ โอ้ยเหม็นปลาแดก
สวัสดีค่ะ
เหม็นปลาแดก
คิดฮอดเด้
ลูกไส้ไปใส่ลูกไส้ปีดิ
ลูกไส้ก็สิไปคือเก่านั่นล่ะ
เออ
มันสิไปอยู่ มันสิไปอยู่มันว่าอั่นอยู่กับแม่กับน้องจักหน่อยก่อน
เออ
สิไปคือเก่ามันมาปี
ว่าถ้าได้ไปทางไหน
มันบ่
โอ้ย
อันคนไปนำมันนี่
ฮะ
ไปนำมันสิ
เตี้ยเฮ็ดงานโรงงานเตี้ย
หน่อยไปนำมันสิ
เฮ็ดงานโรงงาน เอาสู่ไปก่อนสู่ไปก่อน
ค่ะ มันมีแฮงมาหลายคนพอเอ้ยหวัดดีตาหรือยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีลูกสวัสดีครับไปไหนเนี่ยจะไปไหนบู๊แต่งตัวซะหล่อเลยวันนี้
หาหมองเล่นอย่างเดียว
เออ
แม่ก็เสียไปเลยแม่ไปเต้นน้ำกับพ่อไป
เออไปใส่ปะนี่
เสีย
เอา
เสียไปเลย ติดต่อมาเลย
ทำไม
ปากแดงเราก็มีนะปากแดงของเราก็มีนะ
ลากเขามาแล้ว เอาเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศกัน นำหาคนผู้หนึ่งพี่น้องว่าท่านเห็นไง
สิเฮ็ดหยังกะเฝ้าเฮ็ดเด้อเดี๋ยวจังหน่อยคนมา
เอาเพิ่นอยู่ทางเขาทางใดบ่เนี่ย
คุณครับ
ย่างเลาะไปนี่ติเขามานี่ติ
เขามานี่ครับ
ออกไปพุ่นโอ้ เอ้ยต่ำก็กันเป็น30เซนคือว่าแต่เนี่ย พี่น้องมาปูสาดแล้ว สาดหลายพื้นเลยพี่น้อง เวทีสองครับสาวน้อยลำเพลินโชว์เห็นว่าเวทีมีชีวิต ตุ๊กตาตุ๊กตุน ยังใส่ลิฟต์ดิ ใส่ยักตัวล่ะ ได้สองตัว ใส่แม่มกลางนี่เลยแบงนี่กลางตั้มนี่แบงนี่
มาสั่นละพ่อไม่ใช่สั่นละ
นี่ถอด นี่ตัวนี้ สองตัวมาใส่รางเห็นไหม ตัวนี้ใส่ดีบ่ได้ติ
ขากลางเลยครับ
ใส่
อันนี้มีขากลาง
มัน11ขา11ขาใช้กลางอยู่นี่ ลูกเลยทีนี่
แม่นครับลูกเลยครับ
ตายเลยตายเลย วันนี้สมมุติว่าสิแบ่งยังไงบ่นี่ สมมุติว่าแบ่งหนึ่ง กลางข้างๆบ่ได้ติข้างๆขอบๆกลางบ่แม่นติ เอาสองลิฟต์มาไว้นี่เอา ลิฟต์หนึ่งขึ้นเฉียงๆเลยวะ เฉียงดูข้าง มันได้ส่วนมากมันจะได้ใส่ลิฟต์ ส่วนมากมันจะได้ใส่ลิฟต์กลางเด้ลิฟต์ข้างมันบ่ใครได้ใส่งานบ่ได้เด้
ข้างล่างมันต่ำครับ
ฮะ อันนี้คือคันนับไปแล้วมันเป็นจักดูกใช่ จากนี้ขึ้นไปนะสมมุติว่าอยู่หั่นดูอีกดูกหนึงขึ้นกลางกันได้ปะ
หนึ่ง สอง สาม
มุมเป็นไหนแล้วเด้
ฮะ
ตามจริงที่ใช่ล็อกนี่ มันตีบันไดก็เลยว่าเสียยับรีบไม่ใช่หนี แต่นั้นเป็นสามสาม
ดูกลางใส่บ่ได้ว่ามันขา
สามสี่
คันใส่ก็ใส่แม่มสามขาพร้อมกันเลยว่างั้นน่ะสามลิฟต์เขา
ใช่เป็นช่องไหนดิ
เออใส่เป็นช่องไปเลย
ได้เบิด
พอส่วนมากเขาจะใส่งานลิฟต์กลาง
แม่นเซ็นเซอร์มันอยู่หันเซ็นเซอร์มันอยู่กลางนี้
ไปเอาขาหนึ่งมาใส่อีกค่ะนะให้มันเป็น12มันยังสิบ่เสียดเอาเอ้ยเอาคลิปนี้ไว้สมิสก่อนพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
มันก็สิ